สวัสดีครับผม วิวสวยไหมครับ เป็นวิวเจ้าพระยา สงสัยไหมว่าผมพาทำไอพามาทำอะไรที่นี่ ตอนนี้เราอยู่กันที่สต็อกของ Ford RMA อ่าฮะที่ไหนใครไม่มีรถ Ford พระรามห้าเรามีครับผมมีขนาดไหนดูไปเลย เยอะไหมล่ะ <laughs> ใครไม่มีรถเรามีส่งใครหารุ่นอะไรอยู่เราก็มีไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่แล้วผมขอไม่พูดรุ่นแล้วกันเนาะมันเยอะมากมายซะเหลือเกินนะครับ อันนี้ก็ไอคันน้ำเงินนี่ก็คือ เอ็กซ์ แอล Plus ตัว Next Gen นะครับสี่ประตูยกสูงที่ราคาดีที่สุดในตอนนี้เลย ดีที่สุดในตลาดนะตอนนี้เลย Everest Sport ใครกำลังหาอยู่หรือเปล่าอ่าฮะลงแล้วนะ ลงมาแล้วนะครับผมสี่คูณสี่ที่ว่า โอ้โห ไม่มีไม่มีรถถามที่ไหนก็เอาจองมาก่อนนะครับ อย่างนั้นอย่างนี้ อยู่นี่นะ อยู่นี่นะทยอยลงมาเรื่อยๆนะ เป็นยังไงล่ะ Sedona Orange Wildtrak ใครว่ารอนานเห็นไหม มีแล้ว Sedona Orange Wildtrak สี่คูณสี่ก็มาแล้ว เป็นไงล่ะครับ อ๋อ ไอ้คันนี้รถผมเองเนาะสงเบื่อใครแบบสงสัยว่า โอ้โห Crazy Mo โฆษณา Ford ขนาดนี้มึงขับอะไร กูขับ Ford นะครับ มา มาอีก Raptor ใครรออยู่หรือเปล่า กำลังรอ Raptor กันอยู่ใช่ไหม เทาแลมโบ สีดำคันนี้ก็กำลังจะส่งไปพระรามห้านะครับ เดี๋ยวไปดูกันไปไปรอเจอที่พระรามห้าได้เลยคันนี้นะ ส้ม Code Orange กำลังอยากได้กันเลยใช่ไหมสีนี้ มาแล้วลงแล้วเดือนนี้เดือนหน้าลงเยอะด้วย เออ ผมบอกแค่นี้ละกันฮ่าฮ่า เอ็กซ์ แอล ที ก็มี Everest Trend ก็รออยู่นะครับ ไวไอ Raptor ดำเกลี้ยงๆตรงนู้นก็มีคันหนึ่งสีส้ม Raptor ตรงนี้ก็จอดอยู่อีกสองคันนะครับ สีเทานมตรงนั้นก็มีอีกคันหนึ่งแล้วก็หัวกระสือจอดรออีกยี่สิบกว่าคัน เรามาต่อที่แถวที่สองมาดูกันว่าเยอะขนาดไหน Wildtrak สีนี้จองกันมาเยอะใช่ไหม มาดูมาดูตรงนี้มีตรงโอ้โหมีมีอ่ะมีอ่ะคือมีอ่ะมีมีแถวนี้มีแถวนู้น มีเยอะครับผม เอ็กซ์ แอล ที ดำเทา อ่า เอ็กซ์ แอล ที Wildtrak อีกแล้ว Wildtrak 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 มีทั้งสี่คูณสี่ สี่คูณสอง สิบ speed หก speed มีหมดด้านขวานี่ก็คือหัวกระสือนะครับ ขายเป็นฝูงเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง คันนะครับเฮ้อมาใครอยากได้ใครอยากอะไร ใครอยากหาเป็นฝูง มีแบบว่าจะเอาไปทำงานในบริษัท อยากจะขนของอยากจะแบบว่าเป็น mass mass เขาเรียกอะไรเอ่อขนแบบเยอะๆเลยอะนะเน้นเน้น quantity อะนะเน้นจำนวนเรามีให้นะครับ เออมีอะไรอีกมี อันนี้ เอ็กซ์ แอล เตี้ยก็มีนะครับ อันนี้ติดเปลี่ยนล้อแล้วเตรียมรอส่งนะ เออ ไอ้นี่ก็เปลี่ยนล้อแล้วเหมือนกันเตรียมรอส่ง อันนี้จะเป็น เอ็กซ์ แอล ที น้ำเงินนะครับ เป็นตัวอัปเกรดแพ็กด้วย ใครบอกอัปเกรดแพ็กยังไม่เข้าของเราเข้าแล้วนะ สิบ กว่าคันมีให้นะครับผมขอแค่เอาเหอะจองเข้ามาบอกมาอยากได้รุ่นอะไรมีหมดนะครับ เอ็กซ์ แอล เตี้ยอีกคันหนึ่งมีนะ เอ็กซ์ แอล ที เอ่อ อันนี้อันนี้อะไร อันนี้อะไร Wildtrak ขาวไอตัวนี้สี่คูณสี่ด้วย อ่า อันนี้ Wildtrak Wildtrak ตัวสี่คูณสอง นะครับ มีหมดเลย อันนี้เอ่อจะเป็น Wildtrak เหมือนกัน แล้วก็ Raptor ส้ม จะเป็นตัวไม่มี decal นะ จะเป็นตัวไอ้ no sticker แบบที่ทุกคนอยากได้นะครับ ทุกคนถามว่าเออสติกเกอร์มันอย่างนั้นอย่างนี้อะ แบบไม่มีสติกเกอร์มาแล้วเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ไอตัวนั้นน่ะ เห็นท้ายกระบะแปลกๆปะนะฮะ short wheelbase ใครบอกเขาว่าหายากครับ รถยังไม่มารถยังไม่ผลิต นี่ไง อันนี้คืออะไรล่ะ ผลิตหรือยังอะ ผลิตหมดแล้ว ส่งแล้ว เราส่งกันไปสองคันสามคันแล้วนะครับ มาเตรียมรอไปพระรามห้าเหมือนกันนะ คันนี้นะ ส่วนไอเนี่ย short wheelbase ทำไมต้องเป็น short wheelbase อะแล้ว short wheelbase นะคำว่า short wheelbase เนี่ยมันดียังไง มันพิเศษยังไง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยหนึ่งเลยคือคำว่า short wheelbase wheelbase คือฐานล้อ short คือสั้นรวมกัน short wheelbase ฐานล้อสั้น มันคือ Ranger ฐานล้อสั้น แล้วมันสั้นยังไง เดี๋ยวเรามาดู ลักษณะถ้าเทียบกันครับเนี่ยอ่ะลองเทียบกันดูสองข้างนะ อันนี้คือ short wheelbase ด้านข้างนี่คือ Ranger Sport เราจะเห็นได้เลยว่ามิติรถความยาวของตัวรถเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่างกันอย่างเห็นได้ชัด อันนี้จะเป็นหัวเดี่ยวเลย หัวเดี่ยวนะครับ ท้ายกระบะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าพร้อมสำหรับเขาเรียกว่าการบรรทุกแบบเอ่อ เขาเขาแม่หนักเลยก็ว่าได้อะประมาณนั้นแล้วกัน ล้อก็จะเป็นยาง all terrain มีมาให้เลยนะครับผมเป็นเอ่อล้อกระทะจากโรงงานเนาะ พิเศษคำว่า short wheelbase เนี่ยพิเศษกว่า Ranger ธรรมดายังไงทำไมพวกส่วนใหญ่ที่แบบออกไปออฟโรดโหดๆถึงอยากได้ short wheelbase ถ้ากล้องก้มลงสักนิดนึง ตามผมมา ก้มลงไป อะไรเอ่ย มันคือหวัดลิงก์แล้วมีหวัดลิงก์เป็น short wheelbase นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าไอ้เจ้ารถคันนี้เนี่ย พื้นฐานมันคือ Ford Next Gen Everest ในตัวในใน body ของ Ranger กับท้ายกระบะ เออ นี่แหละ นี่คือจุดขายของ Short Wheelbase ของเราเลย แล้วก็คันนี้กำลังจะไปที่พระรามห้า ใครบอกโอ้ฟอร์ดอย่างนั้นอย่างนี้ส่งรถจ้ารถไม่มีพระรามห้าครับ ขอเข้ามาคุยเถอะ มาคุยกัน หาอะไรได้หาอะไรไม่ได้ ลองมาตกลงกันดู เนี่ยขนาด short wheelbase ก็บอกรอนานรอนานมากรอนานชาติ นี่ก็คันที่สี่คันที่ห้าของเราแล้วนะ ประมาณนี้ครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูการเขาเรียกว่าติดตั้งการทำงานการนู่นนี่นั่นในสต็อกกันว่าเราทำอะไรในสต็อกกันบ้าง ไปดูกัน อย่างไอตัวเนี้ยครับ มันจะอยู่ในโซนที่เขาเรียกว่าโซนโซนติดตั้งเนาะโซนติดตั้งโซน พี ดี ไอ ที่เรียกว่าแบบว่าเปิดเอ่อเปิดระบบรถ ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งไม่ว่าจะเป็นเนี่ยกรอบไฟกระจังหน้านะครับ คิ้วล้อ พวกนี้ก็คือจะตกแต่งให้เสร็จภายในเอ่อสต็อกของเราเลยนะครับ อันนี้น่าจะรอเปลี่ยนแม็กด้วยมั้ง ก็คือเราจะมีซัพพลายเออร์ที่อยู่ด้านนอกที่เราดีลไว้อะครับ เข้ามาเปลี่ยนให้ถึงในนี้ รถจะไม่ได้มีการขับออกไปติดตั้งที่นั่นที่นี่ เว้นเสียแต่ว่าจะมีการติดตั้งพิเศษอย่างเช่นแบบอุปกรณ์เฉพาะกันชนเหล็กหนักมากๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีการเอ่อไปติดตั้งที่ผู้แทนจำหน่ายเนาะแต่ถ้านอกเหนือจากนั้นเนี่ยพวกแบบคิ้วล้อล้อแม็กเอ่อกันจังหน้ากรอบไฟหรือชุดแต่งรอบคันประมาณนี้ครับ ก็จะมี เอ่อซัพพลายเออร์เข้ามาติดตั้งให้ที่สต็อกเลย ก็คือจะเป็นการรักษารถด้วยรักษา mileage ของรถด้วยเนาะก็จะเห็นนะครับตกแต่งแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูที่ห้องฟิล์ม เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ห้องฟิล์มกันว่า โดยปกติเนี่ยเวลาเราเห็น ร้านฟิล์ม หรือเราไปติดฟิล์มตามแบบร้านฟิล์มร้านกระจกเขาจะเห็นว่าเออเราเราจะสามารถเห็นได้ว่าเขาจะติดกันแบบ outdoor เลยติดกันทั่วๆไปจอดรถกันกลางแดดแล้วก็ติดติดติดกันไปมันก็เกิดปัญหาอะไรบ้างครับ อากาศเอยฝุ่นเอยโป่งพอง RMA เราอะพระรามห้าเราเข้าใจในปัญหานี้ นี่คือสิ่งที่เราทำให้ลูกค้าครับ ห้องติดฟิล์มโดยเฉพาะ แล้วเขาติดกันยังไง เขามีวิธีการยังไง เขาทำงานเนี้ยบแค่ไหน เราไปดูกันตามมา ขออนุญาตนะครับ นี่จะเป็นห้องติดฟิล์มนะครับ เสียงจะเบาลงนิดนึงเนาะ อันนี้ก็คือติดติดไปแล้วด้วยใช่ไหม
ติดไปแล้วครับ
ติดไปแล้วด้วย อันนี้คือตัวอย่างของการติดฟิล์ม Ford เอ่อ Next Gen Raptor นะครับ ลองเข้ามาดูใกล้ๆกันได้ครับมา อ่ะ เรามาดูกันต่อนะครับ Everest Sport Next Gen Everest Sport เหมือนเดิมกำลังรอรถกันอยู่หรือเปล่า สีเทาดำใช่ไหม ตัวนี้ครับผม มาแล้วลงแล้ว Everest Sport ตอนนี้เนี่ยอยู่ในสต็อกกันก็ค่อนข้างเยอะนะ ค่อนข้างเยอะอยู่ อันนี้ก็เป็น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ เป็นกระบะ สี่ ประตูยกสูง เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะครับ ที่พร้อมทำงานหนักเลย พร้อมใช้งานพร้อมทำงานหนักเลย ขนของหนักขนอะไรหนักได้เลยสบายๆ ต่อมา Everest Trend สีขาว นะครับ ใครกำลังหาขาวมุกในราคาที่แบบว่าล้านสามอยู่หรือเปล่า เอส ยู วี ขาวมุกในราคาล้านสามที่แบบจะพาไปไหนก็ได้ สะดวกสบาย เรียกว่ามีความหรูหราในราคาเพียงแค่ล้านสามเออ นะ น่าสนใจนะ อันนี้ก็เป็นเอ่อตัวตัวนี้เป็นอะไร ตัวนี้เป็น Ranger เอ็กซ์ แอล ที เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น เอ็กซ์ แอล ที สี่ ประตู อัปเกรดแพ็กเกจ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับ ใครบอกอัปเกรดแพ็กเกจยังไม่มาก็เนี่ยจอดอยู่เนี่ย อัปเกรดแพ็กเกจนะครับ ไอ Ranger Sport มาแล้ว รอรถกันนานหรือเปล่า Sport สั่งกันไปแล้วแบบพี่ต้องรอสักสี่เดือนนะคะ ห้าเดือนนะคะ ปีหน้าได้นะคะ นะ ไม่พูดเยอะเนาะ เอ็กซ์ แอล Plus Cab ยกสูง พร้อมใช้งานพร้อมทำงานหนักเช่นเดียวกัน เกียร์ธรรมดาราคาดีๆ เร้าๆเลยเนาะมีแล้วจอดรออยู่รอคนมารับนะครับ Wildtrak ขาวเหมือนกันขาวมุกใครบอกว่าโอ้ย Wildtrak ขาวมุกจองมาเยอะมากเลยครับพี่โยกสงโยกสีอย่างนั้นอย่างนี้นะนี่นะอยู่นี่นะครับพระรามห้าพร้อมนะ พร้อมเลยจริงๆ Sedona Orange ก็มาแล้วจอดรออยู่ อันนี้ก็เท่าที่เห็นนี่ถ่ายไป Sedona Orange นี่ก็เยอะคันอยู่นะเนี่ย Everest สี่คูณสี่ พี่ครับสี่คูณสี่คิวเยอะมากเลยพี่ครับอย่างนั้นพี่ครับอย่างนี้คุณลูกค้าครับอย่างนั้นอย่างนี้ Everest สี่คูณสี่เป็นนั่นดีไหมนี่ดีไหมมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะ เออ จอดรอแล้ว ทุกคันนะเอาจริงๆจอดรอคนมารับแหละ จอดรอให้มีลูกค้ามาจองให้มีลูกค้ามารับอันนี้ก็จะเป็นอ๋ออันนี้จะเป็นเอ่อตัวสุดท้ายของเราพอดีเลยจะเป็น Everest Sport ตัวโมเดลก่อนหน้า จะเป็นโมเดลตัวเดิมคันสุดท้ายของสต็อกนะครับ มีเจ้าของแล้วมีคนรับไปแล้วยินดีกับผู้โชคดีคนนั้นด้วยนะครับ ต่อมาเหมือนกัน Everest สี่คูณสี่ กี่กี่คันแล้วที่ได้ถ่ายมาเนี่ย Everest สี่คูณสี่เนี่ยอะใครบอกไม่มีอะอ่ะไป Everest สี่คูณสี่ รอรถกันอยู่ใช่ไหมไป เออ ไทเทเนียมขับสอง ตัวท็อปขับสองนะครับเป็นรองแค่สี่คูณสี่เนาะถามว่าน่าใช้ไหมก็น่าใช้อะถ้าลูกค้าไม่ได้ไปลุยอะไรนักหนาก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์แล้วนะฮะ เอ่อ Everest Sport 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 up up ไหม up ไหมขอสักนิดนึง อัปเกรดแพ็กเกจด้วย Sport Up Pack ยังไม่มียังส่งไม่ได้ยังไม่มีหรอกพี่หนูมั่นใจเลยผมมั่นใจเลยครับว่าไม่มีที่ไหนจะส่งให้พี่ได้แน่นอน นะฮะนะฮะ อ๋อ เอเวอเรสต์สี่คูณสี่สี Sedona Orange นะครับผมนะมาแล้วนะครับผมเออเอเวอเรสต์สปอร์ตนะครับสี พอมีสปอร์ตเดี๋ยวผมต้องดูตลอดเลยนะ อืมอัปเกรดนะครับ เป็นสปอร์ตอัปเกรดแพ็กเกจใครบอกอ่ะไม่มีรถแพ็กเกจมันไม่มีรถแต่มันอย่างนั้นมันอย่างนี้อ่ะเนี่ยเราเรามีอ่ะนะถ้าถ้าสมมุติว่าจองมาแล้วอาจจะรอนิดๆหน่อยๆครับเราบริษัทใหญ่อะเนาะเราก็แบบ ดึงรถได้อยู่แล้วอะเนาะ ต่อมานะครับ Everest Sport อีกแล้ว Sport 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 อีกอ๋อตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้อัพ ตัวนี้ไม่ได้อัพตัวนี้เป็นสปอร์ตปกตินะครับ ใครกำลังรอสปอร์ตสีดำอยู่ดำแบบดำทะมึนทึนๆทั้งคันเลย สีก็ดำกระจังหน้าก็ดำล้อก็ดำกระจกก็ดำนะครับ เท่ๆแบบนี้จริงๆก็ล้อไม่ได้นานขนาดนั้น มันก็มีรถมาเรื่อยๆ มันก็ลงเรื่อยๆเนาะเพียงแค่แบบว่าลูกค้าพร้อมไฟแนนซ์ผ่าน พร้อมจะวางดาว พร้อมจะจ่ายสดก็แล้วแต่ เพียงแค่นั้นรอรับรถได้เลยครับผมแค่นั้นเองอ๋อที่เหลือตัวนี้ก็จะเป็นคลาสสิกตัวเตี้ยโมเดลโฉมเดิมเป็น Ranger สองจุดสอง ยังน่าใช้ไหม แรงนะ สองสองอะบอกก่อน แรงนะ เออ มีเจ้าของหรือยังวะ แป๊บหนึ่ง ถ้าไม่มีจะได้ขาย มีบาร์โค้ดไหมมีบาร์โค้ดมีบาร์โค้ดอ๋อมีแล้วมีแล้วมีเจ้าของแล้ว รอคนมารับอีกเช่นเคยครับ เหมือนกัน อันนี้จะเป็น Special Edition จะเป็นเอ่อสติกเกอร์ตกแต่งเสร็จสรรพมาจากโรงงานเลยเป็นล้อแม็กนะ แล้วก็ไอเนี่ยจะเป็นตัวเตี้ยปกติเป็น เอ็กซ์ แอล นะครับ จริงๆมันเป็น เอ็กซ์ แอล ทั้งคู่แหละ เป็น เอ็กซ์ แอล Street แต่ว่ามันก็จะเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นเลย เผื่อว่าในอนาคต Next Gen Ranger จะมี เอ็กซ์ แอล เตี้ย Special Edition แบบไอ้เจ้านี่ออกมาก็จะได้เห็นเลยว่ามันหล่อขนาดไหน นี่ขนาดโฉมเดิมยังหล่อแบบนี้ ไอ้ตัวใหม่จะหล่อขนาดไหน รอดูกันเลยเอ่อและนี่ก็คือเป็นบรรยากาศทั่วไปของสต็อก RMA เรานะครับ กว้างขวางเห็นฟอร์ดเต็มไปหมดนะฮะ เอ็กซ์ แอล เตี้ย เอ็กซ์ แอล สูง ไอ้เตี้ยนี่ก็ยาวไปถึงนู่น สูงนี่ก็ เอ่อ อันนี้เป็น เอ็กซ์ แอล พัทตัวยกสูงนะครับ อันนี้ก็เป็นสปอร์ต เอ็กซ์ แอล พัท สปอร์ต สปอร์ต เอ็กซ์ แอล พัท เอ่อ เอ็กซ์ แอล ที เอ็กซ์ แอล พัท เอ็กซ์ แอล พัท เอ็กซ์ แอล ที เอ็กซ์ แอล พัท เอ็กซ์ แอล ที เอ็กซ์ แอล พัท อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็น เอ็กซ์ แอล ที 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 อ่ะดูแล้วกัน ดูแล้วกันง่ายๆ เอ็กซ์ แอล ที เราเยอะขนาดไหน มีใครอยากได้กระบะสี่ประตู ในราคาที่แบบจับต้องได้เกียร์ออโต้พร้อมทำงานอ่ะดูครับ ยาวไปถึงนู่น สีดำสีขาวสีบลอนด์สีฟ้าสี โอ้ย ดูเอาเลยครับผมว่าเราพร้อมจะส่งขนาดไหนอ่ะเนาะสปอร์ตใครว่าไม่มีอ่ะก็เนี่ยสปอร์ตก็จอดอยู่ตั้งเยอะแยะ เห็นไหมก็เนี่ยผมบอกแล้ว จองกันเข้ามาเถอะ จองกันเข้ามาเราเราพร้อมจริง ๆ ครับผม เยอะเยอะจริงอ่ะเยอะเยอะจนผมบรรยายไม่ถูกแล้วว่าผมต้องขายอะไรดีอ่ะเนาะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศทั่วไปภายในสต็อกของ Ford RMA ของเราที่แบบว่าพระรามห้าเนี่ยพร้อมจะเอ่อ บริการลูกค้าแล้วกัน พร้อมจะบริการลูกค้าเพียงแค่จองเข้ามาไฟแนนซ์ผ่าน หรือถ้าเกิดลูกค้าพร้อมจะซื้อสด ในกรณีที่แบบมีคิวลงคิวหลุดอะไรเงี้ยเราก็พอจะตัดสดให้ลูกค้าเลย เอาจริงๆคือเรามีรถพร้อมจะส่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รถอ่ะเราลงกันมาเรื่อยๆ มันลงมาเรื่อยๆจริงๆทุกเดือน ทุกเดือนบางเดือนลงสองหนนะครับ อย่าง Raptor อย่าง Everest Sport อย่าง Sport Upgrade Pack อย่างอะไรทำนองเนี้ยมันมีมาเรื่อยๆจริงๆ ใครจะบอกว่ารอนานรอนานเนี่ย เอาจริงๆอ่ะการรอนานอ่ะถามว่ามันเป็นการคาดการณ์เฉยๆ แต่บางทีอ่ะรถเขามาเราก็ล็อกให้ลูกค้าได้เลย แค่นั้นเองง่ายๆครับ ซื้อรถกับพระรามห้าไม่ได้แบบยุ่งยากอะไรขนาดนั้นเลย ขอแค่ลูกค้าพร้อมเราก็พร้อมแค่นั้นเองสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ กลับไปเจอกันที่โชว์รูม วันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย